สวัสดีครับพบกันเหมือนเดิมนะครับผมกับช่างเก่งนะครับผมวันนี้นะครับจะพามาซ่อมจักรกระเป๋าหิ้วนะครับ elna นะครับผม รุ่นสองหนึ่งสามศูนย์นะครับ elna นะครับผมนี่นะครับสีม่วงแถบดำนะครับ สีเข็มนะครับ ออกมาได้แบบนี้เลยนะครับ เย็บตรงได้นะครับเย็บตรงได้ซิกแซกได้อะไรได้ตามปกติเล่นลายได้เหมือนเดิมทุกทุกอย่างนะครับผม นี่นะครับมีลายนะครับที่ให้เล่น มาดูการใช้งานก่อนนะครับรุ่นนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับผมบางท่านไม่เข้าใจนะครับบางทีไปได้มือสองมานะครับเจอเยอะนะครับได้มือสองมาแล้วใช้งานไม่เป็นนะครับ ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับรุ่นนี้ก็ ส่วนตัวนี้นะครับผม จะเป็นตัวปรับทีห่างนะครับของการเดินตะเข็บนะครับ นี่นะครับของช่องตรงนี้นะครับจะเดินช่องถี่หรือช่องห่างนะครับ ก็หมุนเอาตรงนี้ได้เลยนะครับผมส่วนตัวนี้ก็จะเป็นโหมดลายต่างๆนะครับที่ให้มานะครับผม โหมดลายต่างๆถ้าอย่างเซตอย่างเช่นนะครับ สี่หนึ่งห้านะครับสี่หนึ่งห้าก็จะเป็นลายตัวนี้นะครับเป็นสี่หนึ่งห้าช่องนี้นะครับ สีม่วงนะครับถ้าเราจะเล่นสีเทาลายเบอร์สิบห้านะครับตรงนี้นะครับตัวนี้ต้องปรับมาทางโหมด S นะครับ เอส เอส แบบนี้นะครับผม ปรับมาอย่างนี้นะครับเขาก็จะเป็นลายตัวด้านหลังนะครับออกมาให้นะครับผม เป็นลายตัวนี้ออกมาให้นะครับ ถ้าเราปกติก็มาประมาณนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผมตัวนี้เป็นตัวปรับถั่วงอกด้านล่างนะครับผมบางท่านไม่เข้าใจว่าตัวนี้มีไว้ทำอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับถ้ามีตัวปรับได้อยู่ตรงนี้นะครับแสดงว่าตัวนี้เป็นตัวปรับถั่วงอกนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นหลักเข็มซ้ายขวาและการเปิดแซกนะครับผมถ้าเราไม่แซกนะครับเราก็ปิดระบบตัวนี้ได้นะครับส่วนตัวนี้ ถ้าเราแซกกว้างแคบแค่ไหนเราก็มาเพิ่มเอาได้เห็นไหมครับเขาจะมีช่องสามเหลี่ยมให้เล็กๆแบบนี้นะครับ เป็นช่องให้อันนี้ก็เป็นหลักเข็มนะครับตรงกลางนะครับเป็นจุด ดำๆถ้าผมโยกนะครับหลักเข็มก็จะเคลื่อน มองที่เสาเข็มนะครับเห็นไหมครับ ถ้าผมโยกตรงนี้เสาเข็มตรงนี้นะครับจะเลื่อน อ่ะเห็นไหมครับจะเป็นหลักเข็มนะครับซ้าย นะครับฝั่งนี้นะครับเห็นไหมครับจุดอยู่ตรงนี้ จุดอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเสาเข็มนะครับก็จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับเวลาเย็บเข็มก็จะลงฝั่งซ้ายตลอดนะครับ เข็มจะอยู่ฝั่งซ้ายตลอดอ่ะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวถอยหลังนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวถอยหลัง แต่วันนี้นะครับจะพามาดูนะครับว่า จะพามาซ่อมนะครับ ว่าทำไมนะครับ หลักเข็มถึงไม่ตรงนะครับผมบางทีจักมีปัญหากันเรื่องหลักเข็มนะครับหลักเข็มไม่ตรงหลักเข็มเอียงนะครับวิธีสังเกตนะครับ ว่าทำไมหลักเข็มเราถึงเอียงและไม่ตรงนะครับ อย่างเช่นแบบนี้นะครับผมให้ดูก่อนนะครับอันนี้เย็บได้อะไรปกติทุกอย่างนะครับไม่มีปัญหาเรื่องฝีเข็มนะครับ เพราะว่าเช็คระบบล้างเครื่องใหม่หมดแล้วนะครับจะพามาดูตรงนี้นะครับ ว่าทำไม เข็มของเรานะครับถึงไม่ตรงตีนผีเวลาเรากะระยะใช่ไหมครับเวลาเย็บนะครับ เดี๋ยวขอได้ออกก่อนนะครับจะได้เห็นกันนะครับ อ่านี่นะครับ เอากะระยะนะครับของตีนผี นะครับ ปรับเข็มให้อยู่ตรงกลางนะครับ เข็มอยู่ตรงกลางนะครับ ตอนนี้ก็มาโหมดปกตินะครับเย็บหนึ่งทับสิบสองนะครับก็จะเป็นเย็บตรงนะครับ หนึ่งทับสิบสองจะเป็นเย็บตรงแต่ทำไมตีนผีนะครับ ไม่ตรงนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนแบบไหนนะครับถ้าตีนผีไม่ตรงนะครับให้สังเกตตรงนี้นะครับผม ระหว่างเข็มลง นะครับเห็นไหมครับ ไม่ตรงนะครับ ที่จริงเข็มอ่ะเขาจะอยู่ช่องตรงกลางพอดี อ่าช่องตรงกลางก็คือเส้นที่เข็มออกมาเห็นไหมครับเออที่ได้ออกมาเนี่ยครับ ตรงนี้คือช่องระหว่างกลางนะครับ นี่ช่องระหว่างตรงกลางแต่ทำไมเข็มถึงไม่อยู่ตรงกลางนะครับเข็มทำไมถึงเฉไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับวิธีสังเกตนะครับเห็นกันไหมครับเอ่ยเห็นไหมครับ ขนานกล้องนะครับขนานกล้องมาทางนี้เห็นไหมครับความแตกต่างนะครับ ผมส่องให้อยู่ตรงกลางนะครับจะได้เห็นกันชัดๆนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับ ทั้งๆที่เราปักเข็มอยู่ตรงกลางแล้วนะครับปรับอยู่ตรงกลางแต่ก็ไม่ตรงนะครับให้ดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับสังเกตได้ตรงตีนผีนะครับจะมีเส้น ตรงแป้นนะครับระหว่างแป้นเห็นไหมครับเขาจะมีเส้นบังคับอยู่เส้นแบ่งช่องนะครับว่า อ่าทำไม อ่าถึงเป็นแบบนี้นะครับทำไมถึงไม่ตรงอ่าเห็นไหมครับ ตีนผีนะครับทะแยงมาทางซ้ายเห็นไหมครับตีนผีทะแยงมาทางซ้ายก็คือ ตีนผีนะครับมีปัญหานะครับหรือไม่ตรงนะครับหรือ เป็นที่ ตัวหลักเข็มนะครับหลักเข็มไม่ตรงหรือเปล่านะครับอ่าเราก็จะมาถอดตีนผีนะครับถอดตีนผีออกนะครับ แล้วก็เช็คนะครับ ว่าเป็นเพราะหลักเข็มหรือเปล่าหรือว่าเป็นที่ตีนผีนะครับ แบบนี้นะครับ ปักเข็มให้อยู่ระหว่างกลาง เอาตีนผีออกนะครับเอาตีนผีออกแบบนี้นะครับแล้วก็ดูหลักเข็มนะครับเห็นไหมครับ หลักเข็มอยู่ระหว่างกลาง แล้วปรับระบบจักรของเรานะครับไปทางซิกแซกนะครับที่มีลายแบบนี้นะครับ ปรับไปทางซิกแซกและทีนี้ เปิดแซกให้กว้างนะครับเปิดให้กว้างสุดเลยนะครับเป็นแซกแบบนี้ให้กว้างสุดเลยนะครับแล้วเรามาเช็คนะครับ จังหวะเข็มนะครับ ลงฝั่งขวา จะมีช่องเหลือนิดนึงนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับจังหวะโยกกลับมาฝั่งซ้าย เห็นไหมครับเขาก็จะมีช่องว่างอยู่นิดนึง นะครับ นี่นะครับ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวา อ่าเขาก็จะมีช่องว่าง อ่าแสดงว่านะครับเข็มหลักเข็มปกตินะครับฝั่งซ้ายและฝั่งขวามีช่องว่าง แสดงว่าตัวตีนผีนะครับ ที่มีปัญหานะครับไม่ตรงนะครับ อ่าเห็นไหมครับ วิธีเช็คเช็คแบบนี้นะครับ หลักเข็ม โยกซ้าย และโยกขวาจะมีช่องว่างห่างกันระยะห่างนิดนึงนะครับไม่เยอะนะครับ แล้วก็กลับมา หมดตรงนะครับ หมดตรงแล้วก็ดูว่าเข็มตรงกลางไหมถ้าเข็มเราเช็คด้วยสายตาเข็มอยู่ตรงกลางพอดีเป๊ะ ทีนี้ไปที่ตีนผีเลย มุ่งไปที่ตีนผีตั้งเสาตีนผีอย่างเดียวนะครับ ก็จะพามาตั้งนะครับเสาตีนผีนะครับอันนี้เห็นได้ชัดเลยนะครับผมเอาตีนผีใส่อีกรอบนะครับ เอาตีนผีใส่อีกรอบนะครับเราก็เห็นเห็นไหมครับ ว่าตีนผีเขาไม่ตรงนะครับตีนผีไม่ขนานช่องเห็นไหมครับเห็นได้ชัดเลยช่องข้างหน้าจะห่างกว่าด้านหลังด้านหลังนะครับ เส้นตัวนี้เกือบชิดกับตีนผีเห็นไหมครับแต่ช่องตรงนี้ยังมีช่องว่างเยอะเห็นไหมครับข้างนี้ก็เฉมาเยอะเห็นไหมครับ ข้างนี้ห่างข้างนี้เฉเข้ามาทางนี้เยอะนะครับผมเราก็จะไปแก้ตรงเสาตีนผีนะครับถ้าแบบนี้ นี่เห็นไหมครับไม่ตรงนะครับ เห็นไหมครับไม่ตรงรูนะครับเขาจะมีรูระหว่างกลางอยู่แล้วแต่ไม่ตรงอ่ะเราก็จะมาแก้ตรงนี้นะครับ ถ้าใครมีจักรแบบนี้นะครับลองทำดูแบบนี้นะครับ ไม่ได้ยากนะครับผมทำตามคลิปได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องไว้นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับช่างเก่งสอนซ่อมจักรนะครับผม มีจักรทุกแบบทุกประเภทมาทุกวันนะครับก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับถ้ามีเวลานะครับก็จะมาอัด วิดีโอลงให้ดูแบบนี้นะครับเพื่อที่ลูกค้าทุกท่านจะได้ไปทำเองกันเป็นนะครับไม่ยุ่งยากนะครับผมไม่ต้องไปส่งให้ช่างซ่อมนะครับ เราก็จะมาเปิดตรงนี้นะครับ มีพลาสติกนะครับแล้วก็จะมีน็อตอยู่ด้านในนะครับ อ่ะนะครับมีน็อตอยู่ด้านในแบบนี้เราก็เปิดน็อตเปิดอะไรออกมาเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาสังเกตนะครับบางทีมีหลอดไฟขวางแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ มีหลอดไฟขวางแต่เราไม่รู้ว่า จุดที่เราจะทำมันอยู่ตรงไหนนะครับเราก็ต้องมาถอดขาหลอดไฟออกนะครับ ถอดขาหลอดไฟแล้วก็เอาตัวที่ง่ายนะครับอย่างสมมุติว่านี่มีน็อตสองตัวใช่ไหมแล้วข้างบนนี้มีตัวเดียวนะครับเราก็เอาตัวไหนที่ง่ายมองดูสองตัวหรือตัวเดียวเราก็ถอดตัวเดียว นะครับ นี่เห็นไหมครับแล้วทีนี้เราก็จะเห็นเสาตีนผีที่อยู่ด้านในนะครับ เห็นไหมครับ เสาตีนผีนะครับ อ่าเห็นเสาตีนผีที่อยู่ด้านในแล้วก็มีน็อต นะครับ อยู่ด้านในเหมือนกัน เราก็จะมาคลายน็อตตรงนี้ นะครับ บางรุ่นนะครับเป็นน็อตไขควงแบนนะครับผมบางรุ่นเป็นไขควงแฉกนะครับ บางรุ่นเป็นหกเหลี่ยมนะครับหกเหลี่ยมแบบนี้นะครับผมเป็นบางรุ่นนะครับ ลองดูถ้าเป็นของเราเป็นไขควงแบนก็โชคดีไปนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อหกเหลี่ยมแบบนี้นะครับผม แต่ถ้าเป็นหกเหลี่ยมนะครับ เราก็ไปหาซื้อหกเหลี่ยมมาเป็นชุดนะครับร้อยกว่าบาทนะครับผมก็มาไว้ใช้งานอย่างอื่นได้นะครับ เราก็จะมาคลายน็อตตรงนี้นะครับแค่พอหลวมๆนะครับ นี่คลายขึ้นแบบนี้นะครับแค่พอหลวมๆเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาเช็ค เสาตีนผีตรงนี้ นะครับ เราก็ปรับให้ตรง นี่นะครับ พอเราคลายเสร็จเรียบร้อยนะครับคลายน็อตออกนะครับ กล้องผมก็มัวมัวนิดนึงนะครับนี่นะครับ เสร็จแล้วพอเราคลายน็อตตรงนี้ใช่ไหมครับคลายน็อตตรงนี้แล้วทีนี้ตีนผีตรงนี้จะสามารถขยับได้นะครับ เนี่ย เราจะเอาเฉไปทางไหนนะครับ อย่างเมื่อกี้เอียงไปทางนี้เราก็ขยับมานิดนึง นะครับ ตีนผีจะขยับได้ นี่นะครับเราจะเอาแค่ไหนหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับนี่ เพราะว่าเราคลายน็อตตัวด้านบนแล้วมีน็อตตัวเดียวนะครับเราก็ตั้งให้ตรง ตั้งให้ตรงเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ยึดน็อต นะครับคิดว่าตรงแล้วขนานแล้ว มองดูด้วยสายตานะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ล็อกน็อต นะครับแบบนี้ เห็นไหมครับก็อยู่ระหว่างกลางพอดี อ่ะเสร็จเรียบร้อยทีนี้เราก็เช็คดู ว่าตรงไหม
ไม่อยู่แบบงงอ่ะ
เนี่ยครับเห็นไหมครับก็อยู่ระหว่างกลางพอดีนะครับ อันนี้นะครับ พอเราปรับเสร็จเรียบร้อยก็อย่าลืมไปขันน็อตตัวเดิมคืนนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม นี่ง่าย ๆนะครับทีนี้เราก็มา ใส่เรียบร้อยแล้วก็มายึดน็อตนะครับตรงหลอดฟงหลอดไฟนะครับที่เราถอดออกมา อย่าลืมขันให้แน่นนะครับ ถ้าเรามั่นใจแล้ว